เดี๋ยว
จะบอกนั่งไป
ไม่ยังอาจารย์ไม่ยังเราไม่ยังเราทูหมูจะ สำบายดีพี่น้องบรรเทาทีเข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มคูบานพระตำหนักคู่พานคู่เมือง งามในเรื่องหนองหานและตระการปราสาทเพิงสวยสุดสึ่งสาพุทธไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาชาวจังหวัดสกลนครครับต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพียวเมืองสกลนครครับเมื่อนี้ออกมาทงมาถามมาให้มาหน้าทักทายอาจารย์ป่องสวัสดีครับผ
สวัสดีคร
มั
บ
ได้เมนูยังมาฝากตอนพี่น้องมื้อนี้
ฮะ
ได้เมนูยังมาฝากตอนพี่น้องมื้อนี้
ถ้าที่จี่หนังเค็มไอ้
พี่น้องครับและนี่คือ จี่หนังครับผมมื้อนี้
ครับ
<laughs> หนังเค็มงามๆ
แม่ครับ
นะครับเข้าได้มาจากที่เขาเดินทางลงอุบลเมื่อกี้นี่
ครับ
ไปซอยงานมาส่งแม่น้องนวินเกิดสวรรค์
ครับ
นะครับกับพี่จอนนี่มือปราบนะครับและนี่คือหนังเค็มจากทีมงานจอนนี่มือปราบด้วยพี่น้องเด้อ
แม่ครับ ครับผม
สนใจจะเรียนหนังเค็มแซ่บราคาบ่แพง
ครับ
นะครับติดต่อที่เพจของจอนนี่ตะลุงกุงนะครับผมนะครับพี่จอนนี่เฮานะครับผมพี่น้องครับผมนะครับเอาพอ
ครับ
ครับ
เฮ็ดยังอยู่คุณมาเนี่ย
นี่ นี่เก็บเจ้าพ่อ
ฮะ
นี่พริกตำแจ่ว
ยังก็
โอ้ย
ไม่ยังก็ไม่รู้ยังเป็นบางบอกว่าสัตว์อยู่
นี่ ไอ้พริกตำแจ่วจะพริกตำแจ่วไหม
เก็บที่ตำเจ้าได้หลายไปเลยลูก
นี่โอ้ยพ่อ จัก60หน่วยพ่อ
60หน่วยละที่
นะ
ครับผมพี่น้องครับบรรยากาศย่ำคำทงไฮตรงหน้าบ้านเฮาพี่น้องครับตัวนี้เขาก็เขียวงามแล้วนะครับผม แต่น้อยก็เข้าสู่กระบวนการเกี่ยวเขาพี่น้องมานี่นะครับอีสานบ้านเฮานะครับพี่ผมนะครับป้าพี่น้องครับเมื่อเฮดเมนูฝากตอนพี่ฝากตอนครับบรรยากาศของการจี่หนังเค็มครับผมหลังจากที่ได้มาพริกมาแล้วพี่น้องครับบาดเฮาก็เสือมาจีแล้วจันปองเนาะ
ครับผม
สีตำเอาคือบ่คือไปหนังเข้มก่อนสละ
ฮะ
เป็นยัง
เอาส่งเห็ดเจียวก่อนก็ได้ครับ
เฮ็ดหนังเข้มแล้วแต่เฮ็ดแจ่วมันกวนมันสิแข็ง
ใช่ครับถ้าน้องจีทุบกินเลยครับ
อ๋อ จีทุบกินเลย
แม่น
จีทุบกินเลยบ่
จีทุบกินเลยเพราะว่าทางเก็บไปปิ้งมันสิแข็งนะ จีทุบกิน
ครับผมครับพี่น้องครับและนี่คือ นะครับผมค่อยจำได้งวันที่เราไปร้านลูกไส้หลา
อ๋อ
ปากเซ่เล่าไต่ไอ้หมดเจ้าจำได้บ่แต่ว่ามันไอ้ว่ามันพริกอันนี้พริกมันเป็นแต่เผ็ดโพด
ครับผม จำได้ครับ มันพริกเขาพริกหยวกครับ
พริกหยวกต้องใส่พริกหยวก
แม่ครับเพราะว่า
บักหลาก็ว่าไปซื้อ
ฮะ
ก็ว่าไปซื้อ
ไปซื้ออะไรไอ้
เป็นยัง
ตลาดบางคนปิด
เป็นยังล่ะ
เขาล่างตลาดไอ้
โอ้โควิด
แม่นครับ
โอ้ครับผมพี่น้องครับ
ก็เลยไม่พักมาขายครับ
ไปห้างลูกไส้หลาปากเซ่เนี่ยผมเมนูที่ผมขาดอะไรเนี่ยคือเนี่ยพี่น้องครับ <laughs> จี่หนังเค็มเนี่ยครับผม แต่ว่าเห็นครั้งหนึ่งนะอาจารย์ป่อง
ครับ
อยู่ไหนไม่รู้ในคลิปที่เขาเอาหนังเข้มเนี่ยมาพี่น้องครับทุบข้างทางเลยเป็นรถขายข้างทางรถพ่วงข้างทางนะ
เห็นแล้ว อ๋อครับ
ครับผมมามอไซค์พ่วงข้างนะ ทุบหนังเข้มจานละ50 บาทด้วยอาจารย์ป่อง
โอ้ครับ
ให้หลักกระตัดหลักกระตัดหลักกระตัดก็จะกินข้าวนั้นเลยโอ้ขากหลายพี่น้องครับบรรยากาศเนาะแต่เหมือนอาจารย์ป่องเนาะ
ครับ
หาเข้าไปว่าไว้เขาเฮ็ดตังสันดาเนาะ เปิดตลาดไปน้ำเนาะแจ๋วครับพี่น้องครับผมมาพี่น้องครับ
ครับ
นะฮะ เผาลงหน้าบักละมันจังหอม
ไฟมันแห้งครับมันจะไหม้
เป็นเกาะ
ไฟมันแห้งครับ
ไฟมันแห้งมาที
ไฟมันแห้งไฟมันแห้ง
หลังจากที่ได้พริกมันโอ๊ยแม่มไงค่อยๆตำได้ยังไงนี่ห่วย โอ้ย นะครับผม นะครับเอาเข้ากะสิตำพริกแล้วปรุงมานี่จันปองกะสิเอาน้ำเข้มใส่แล้วบ่ครับ
ครับผม
เอาลงนะเอาลง
จีไปน้ำเลยครับ
จีไปนะครับผมตำแก้วพองกับผมพอดีเนาะ
ครับพอดีท่านกันครับ
นะครับ พี่น้องครับ
ตำลูกพี่ตำ
ตำอะไรตำ ปรุงจันปองปรุง เอาลงอีกแม่หำนางเข้มล่ะ เอาเดี๋ยวลงหน่อยโอ้มันกินบ่ทันบ่เหรอ
มันกินบ่ทัน
โอเคโอเคเอาแล้ว
แต่ 3-4 เซนนะครับ
3-4 เซนนี่เนาะ
ครับ
ครับผม มาพี่น้องเด้ออีสานไกลบ้านเห็นบรรยากาศแบบนี้ครับป้า อุ้ยน้ำตาลมาเหลี่ยมดีแท้
ชูรสครับชูรสเว้ย
เอาครับผมพี่น้องครับตำเจ้าละตำเจ้าตอนปลาแดกเด้อเอาพ่อละบี้ลูกเด็กแล้ว เอาตอนปลาแดกมันปลาแดกตอนใส่พี่น้องครับนี่
ที่เด็ดอยู่พี่
ที่เด็ดครับนี่ละผม ซิกเนเจอร์อยู่นี่บ่
แม่นครับ ใส่น้ำจักน้อยบ่
นะข้างในพอเอาเจาะพี่น้องครับ เอาใส่รสก็ได้ อันนี้ก็บังนัด
บังนัดครับเขามาปรุงใช่ครับ
ครับผม
พอ
เอา ก็ใส่สมบ่เฮีย
ฮะบ่ครับ
เอายั่วมาเบี้ยยั่วมันยั่ว
ได้แล้วครับ
ผักหอมใส่น้ำนะครับ เอาผักหอมใส่ไปละ ใส่ผักหอมเด็ดใส่ดิ
เดี๋ยวครับเอามีดก่อน
นะครับพี่น้องครับอุ้ยนะฮะ บรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา นะครับ นะครับหนังเอาไม่ละจานไม่แล้ว
ฮะ
ไม่แล้ว
ไอ้มันใหม่แต่ข้างนอกข้างในบ่ใหม่
ยังเกาะ
ใหม่แต่ข้างนอกข้างในบ่ใหม่
โอ้ต้องทุบบอกนะจานเนาะ
แม่ครับ
พี่น้องครับ
ทุบบอกที่พอดีเลยแบบนี้
เอาขึ้นมาจานมานี่ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย เอาบี้เอาถั่วเจียวออกละ
ให้มันเย็นจังหน่อยก่อนครับจัง
นะครับผมพี่น้องครับ
พักให้มันเย็นจังก่อนแป๊บนึง
บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาครับ หลังจากที่เอาขึ้นมาจากเตาพี่น้องครับบาดนี้ก็จะเป็นการบรรเลงของอาจารย์ปองครับผมเอาอาจารย์ปอง
ทุบครับอะไรครับ
ทุบครับผมนะฮะ นะฮะ ไม่ยังอาจารย์ไม่ยังเราไม่ยังเราทุบหมดเลย เมื่อกินอยากกินซ่าดิพี่น้องนะครับผมทุบมืออาจารย์ปองแล้ว
ใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆค่อย
ครับเบื้อง นะ เราสนใจจะได้หนังเข้มติดต่อพี่จอห์นนี่มือปราบด้วยพี่น้องเด้อนะครับที่เพจตะลึงกรุงจอห์นนี่มือปราบ นะครับผม อันนั้นเข้มอุบลได้พี่น้องนี่ เสียงกันครับดำๆออกให้เบิร์ดอาจารย์ปอง
ครับ
ครับผมไปปลายนั่นแหละ แต่เท่านั้นก็จะใส่แป้งหลวดตัวละขวดออกก่อน
อ๋อครับ
ตั้งทุบนะครับ
ขูดชุ่มดำๆมันออกก่อน
แม่นครับเราจะทุบครับ
ครับ
โอเคหาแล้วหนึ่งอันครับผม ทุบลาทุบ นะฮะ ครับผมพี่น้องครับไป สีสันอลังการ ความงาม พี่น้องครับ
ไม่ลองคุยเจียวปลาแดกมันสักวัน
ฮะ
คุยกับเจียวปลาแดกมันเนี่ย
นี่วะ
แน่นครับ คุย
คือดำเถอะ
ฮะ
ตรงเลยดิ
แม่พ่อ
นะครับนี่คือ
แจ่ว
คุยกับเจียวมันดิเข้ากันขนาดนี้
เอาไป เอาละ
ฮะ
คำแรกให้อาจารย์ปองก่อนนะครับน้องชายผู้เห็ดครับผม
อืม
พอ
ขอ
ไม่
ยัง
ไม่มึนมาพอ
นี่ก็ เอากับเผาต่อพี่น้องครับผมเอาจัดปองบัดนี้หลังจากทุบนี้แล้วลุยบักลาลุย
ครับบีเปิดของเขา
เปิดของเขาละ
ครับไอ้ตรงไงเนี่ย
ไก่ครับผม
เปิดของเขาดูพี่
พี่น้องครับ มาบัดนี้จำแก้วเปียดๆโอ้ยกินไม่ได้หลายหิวเขาบัดนี้
มาสิความพอ
เอามาลูกเอาเลยไป มา เอาพี่น้องครับนี่ละ ธรรมศาสตร์อีสานบ้านเฮา ครับผมขออนุญาตครับโอ้ยนะครับเหมือนผู้จัดการมาอยู่ครับ ผู้จัดการนะครับ ไปภารกิจครับผมนะฮะ อ้าวจำบักลาจำแก้ว ครับผมเอาลุยบักลาลุยกินแล้วลูก เอา บรรยากาศข้างเตาพี่น้องนะครับ นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนั่นกันครับโอ้ยนะฮะ สำนักงานอาจารย์ปอง นะครับผม จีหนังพี่น้องบรรยากาศครับ คักหลายครับ มาพี่น้องมา มากินนั่นกันครับ FC ทุกมุมมองครับผม
ครับผม
ขออนุญาตครับ บอกก่อนนะ
จีหนังจี จากอุบลราชธานีครับ
ครับผม ข้ามขวายก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เอา ขออนุญาตครับพี่น้องตำแจ่ว ปลาแดกครับ เอาครับ ว้าวแล้ววัน เย็นอาจารย์ นี่แหละ
นะครับที่เริ่มเย็นนะครับที่เหนียว
มา พี่ครับพี่ พี่ว่าพี่
เนี่ยบ่เห็นครับ
อืม ว่าอังไฟไปหมดละ เอา ลองทุบ ทุบพร้อมกินน้ำมันปลาเด้อ
ครับ
ครับผมมาพี่น้องครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนะครับผมนะฮะเอาบุบบัตรเตีย
ครับ
เอาโอ้ยเอาปลาเอาละ
บ่ ไม่
แซ่บหลายพี่น้องครับโอ้ยนะครับมากินกันนะพี่น้องเด้อ เอาแม่ละเอาขึ้นมาคนนี้สุกแล้ว
อืม
พี่น้องครับมาเลยครับเด้อกินง่ายยังไงอีสานบ้านเฮาครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานพัดถิ่นหากินในบ้านทุกทุกพื้นที่ทุกๆจังหวัดทุกๆประเทศนะพี่น้องเด้อนะครับมีโอกาสมาครับมาบ้านเฮาครับมากินกีหนังเกี้ยวน้ำกันแซ่บๆนะครับความเป็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮานะครับผม เอาพี่น้องมากินน้ำกันครับเอาบาดเดียวละทุบน้องทุบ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  เอาออกมาเตาเอาออกซะเหรอออกซะมันยังบ่เคี่ยงเจ้า นะครับ ห่อนมือเด้อน้องเด้อ เอาเนี้ยไป ครับผม นะครับ นะฮะ ของแสบอีสานพี่น้องเอ้ยนะครับมันก็คือนะครับนี่ละกีหนังทั้งกระบวนเอิญหนัง บ้านเฮาเอิญหนังเข้มเอาทุบละทุบทุบมาเนี่ย
หนังเข้ม ไอ้ ดูตรงเทิงบ่สะใจ
เฮ็ดยังไง
ลงพื้นนี่แหละ
บอกนะว่าจะเสียตีนเหยียบ
บ่แล้ว
เอา
ต้องโตมันเต้นนะ
ลุยบักหลาลุยลุย นะครับพี่น้องครับเบิ้งครับ นี่ไอ้
มันมีเสียงดัง
ปึ๊บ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  มีอะไร ไอ้ยังเราไปยันนี่ บอกนะว่าทุบมือ หลังจากที่ทุบพัดสองพี่น้องครับผม <laughs> อ้าวลุย นะครับผมเฮ้ยพี่น้องครับ นะฮะมาพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันครับผมนะครับบรรยากาศความเป็นอีสานบ้านเฮาธรรมชาติมองนี่แหละนะครับผมมาพี่น้องครับ แซ่บบ้านเฮา อุ้ยให้กินน้ำเด้อจานเด้อ
ครับลุยลุยลุย
ครับผม เอาลุยพี่น้องลุยลุยลุย มากินน้ำกันครับ นี่ ฟังเสียงหยำกึบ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 พี่น้องครับเบิ้งครับ เดี๋ยวครับ จำแก้ว เดี๋ยวตอนครับ
ครับใช่ผม
ยัง เย็นเนาะ
มันอยากออกเหนียวเนี่ยหน่อยมันเย็น
เอาหน่อยมา
ครับครับครับผม
ยังก็โบราณเพิ่นว่ายังก็กินหอยเขายังกินหนังเขาเบิดได้เนาะเพิ่นว่า
นี่ครับ
บาดได้ก็ยำจะเขาใส่เขาใส่หนังบ่เบิดจักเทื่อ
แม่งครับ พี่ขอนะ ละเอากินด้วยกินอะไรบ้าง
มีเขียวบ่ล่ะ
โอ้เร็วแล้ว
บ่ตัว
เอาเดี๋ยวขึ้นมาพ่อกินมาเนี่ย
เอ้ยอย่าว่าตัว วันเดียวละ
มากินกันพี่น้องเด้อนะครับผมแซ่บๆครับ เจียวบ้านเฮาโอ้ยเสียบ่เดี๋ยวตอนเนาะตำตองเนาะตำฮงเนาะ
ครับ
ครับผมมาแซ่บน้ำกับพี่น้องครับ
บ่ไอ้ที่ปลาแดกมันต้องบักขามมา
กันบ่
บักขามจะเหมือแล้ว
ห่วยไปขึ้นมาขามมาเฮ็ดแก้วแล้วล่ะไปปลาแดกตอนนี้ไป
ไม่ได้อาการเนี้ย
เนาะมื้ออื่นเนาะเนาะ
ครับ
ครับผม เฮ็ดแจ่วบักขามเฮา
สีปลาแดกหอม
ครับผมนะฮะแซ่บๆพี่น้องครับ มากินนำกันนะพี่น้องเด้อนะครับผม กากหลาย แซ่บๆครับ อย่าลืม264เด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
264งวดนี่6446นะครับผมแก้ว ลุยครับลุย264ลุย แซ่บๆนำกันครับ
ครับ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนะครับผมชุดต่อไปอาจารย์ปองขออีกกำลังจะมาพี่น้องครับผมบ่แล้วง่ายมื้อนี้นะฮะอ่ะสำหรับมื้อนี้กับเมนูมื้อนี้กับจี่หนังเค็มอาจารย์ปองเนาะ
ครับผม
คงสีสำนีละมื้อหน้าพี่น้องเฮ็ดเมนูใดค่อยติดตามกันอยู่ดีสบาย
ครับ
ขอบคุณหลายๆสบายดีพี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ